SrGram บุกตลาดเพลงไทยแบบจับมือทำสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีฮะบอกเลยข่าวดีข่าวดีข่าวดี ย้ำเลยนะฮะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะฮะได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ครับ SrGram นะฮะแอป SrGram นะใครที่สนใจในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที Music ครับหรือว่าการนำเพลงผลงานเพลงนะครับมาเปลี่ยนให้เป็น เอ็น เอฟ ที ให้เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลครับแล้วก็นำมาขายได้นะครับในแพลตฟอร์มที่เป็นบล็อกเชนอ่าเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยทาง SrGram dot app เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเปิดให้บริการแล้วแต่แต่นะครับหลายคนฮะต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เลยอาจจะยังขาดความรู้ความชำนาญครับในการใช้ เว็บ ทรี นะหรือใช้การใช้ wallet ของกระเป๋า คริปโตเคอเรนซีหลายคนไม่รู้ครับไม่เป็นไรฮะไม่ต้องกังวลเพราะบางคนบอกว่าโอ้ยผม low-tech มากเลยผมเป็นศิลปินผมแต่งเพลงเก่งผมมีเพลงเยอะมากเลยผมอยากเปลี่ยนเพลงของผมมาเป็น เอ็น เอฟ ที เหมือนที่พิตตี้ชิโร่ทำแต่มันทำไม่ได้ดูใน YouTube ก็ทำตามไม่ได้ไม่มีใครสอนนะครับไม่เป็นไรฮะทาง SrGram นะครับเขาเข้าใจปัญหาข้อนี้ดีครับนะถ้าว่าถ้าเกิดว่าเอ่อค่ายเพลงใดก็ตามหรือผู้แต่งเพลงคนใดก็ตามนักร้องศิลปินคนใดก็ตามที่มีเพลงของตัวเองอยู่แล้วและสนใจอยากจะเรียนรู้การใช้ เว็บ ทรี หรือเจ้า SrGram dot app อยากที่จะมี wallet ที่เป็นกระเป๋าคริปโตของตัวเองอ่าแล้วก็เอามาเชื่อมนะกับหน้าเว็บไซต์บางคนบอกทำไมเข้าเว็บไซต์แล้วเข้าไม่เข้าเลยไม่ได้ล่ะมันติดอะไรมันทำไมล็อกอินไม่ได้นะสมัครอะไรก็ไม่ได้นั่นเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเว็บไซต์ทั่วไปนะครับเราจะเข้าไปกด sign up สมัครแบบเดิมไม่ได้คุณต้องมีกระเป๋า wallet ของคุณเองนะฮะซึ่งเป็นกระเป๋า cryptocurrency ครับจะเป็น MetaMask นะหรือว่าจะเป็นเอ่อ บี เอส ซี Wallet หรือเป็น Trust Wallet อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องเอามาเพื่อที่จะเชื่อมแล้วก็เข้าไปสู่เว็บไซต์ครับนะมันจะต่างกันตรงนี้ดังนั้นความรู้ตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องจับมือทำอืมต้องจับมือทำต้องเรียนรู้ใหม่นะครับทาง SrGram เมื่อเขาเข้าใจปัญหาดีๆเขาจึงยินดีครับที่จะให้คุณติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะคุณสามารถติดต่อเข้ามานะครับผ่านทาง YouTube นี่ก็ได้นะครับหรือว่าไปที่แฟนเพจของ SrGram นะฮะคุณ search คำว่า SrGram ใน Facebook นี่ก็เจอเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะบอกกับทางแอดมินของทาง SrGram ครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยสนใจนะอยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ถ้าคุณแจ้งความต้องการอยากเรียนเข้ามาก่อนก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณแบบตัวคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนแค่ไม่กี่คนนะแจ้งแอดมินมาก่อนเขาจะได้รวบรวมจำนวนคนที่อยากจะเรียนครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดนะครับเป็นคลาสเรียนนะเป็นแบบ ออฟไลน์อ่ะเออไปหาสถานที่จัดเป็นห้องสัมมนาอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเดินทางถ้าเกิดคุณมีจำนวนหลายคนอาจจะเดินทางไปพบนะคุณที่บริษัทหรือที่ไหนก็ตามฮะที่นัดกันได้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกทำสอนแบบจับมือทำเลยนะครับนะหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นบริษัทที่มีจำนวนคนหลายคนที่อยากจะเรียนเรื่องนี้มากก็เชิญเจ้าหน้าที่จากทาง SrGram ไปสอนได้เลยครับแนะนำการใช้ทุกอย่างสอนตั้งแต่เริ่มต้นการเข้าสู่โลกของบล็อกเชนเลยนะครับผม นะก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับไม่ว่าคุณจะเป็นตัวคนเดียวหรือจะมีเพื่อนนะสองสามคนหรือจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆหรือเป็นบริษัทอะไรก็ตามติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ SrGram นะครับก็หวังว่าข่าวนี้จะถูกส่งต่อและมีคนรู้เยอะๆนะครับผมอยากให้วงการเพลงไทยครับรู้จักเรื่องของ เอ็น เอฟ ที กันเยอะๆแล้วก็เปลี่ยนผลงานมาเป็น เอ็น เอฟ ที กันโดยเฉพาะนักแต่งเพลงนักเขียนเพลงทั้งหลายลองเปลี่ยนนะฮะเนื้อร้องทำนองของคุณ demo คุณให้กลายเป็น เอ็น เอฟ ที สิครับนะแล้วขายไปพร้อมกับตัวลิขสิทธิ์สัญญาอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเจ๋งขึ้นมากๆนะฮะ ยังไงเนี่ยเข้ามาศึกษากันนะครับฝากไว้นะใครที่สนใจติดต่อได้เลยครับทั้งใน YouTube ของทาง SrGram เองแล้วก็ในแฟนเพจของ SrGram ครับหวังว่าจะมีหลายๆคนนะครับติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมนะอย่าลืมฮะ SrGram dot app นะครับหรือ search คำว่า SrGram ในแฟนเพจ Facebook ได้เลยเจอแน่นอนครับติดต่อมาทาง Inbox ได้เลยครับวันนี้ SrGram หนึ่งศูนย์หนึ่งขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ